เรื่อย
พูดตามนะ
พูดตาม ไม่ต้องอันนี้ผมไอ
<coughs> อ๋อ
สวัสดีครับคุณคนสวย
อุ้ยต้องทำเสียงหล่อด้วยเหรอ
เอาเสียงหล่อสาวชอบ
เอาใหม่
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่า
ไม่ทราบว่า
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ มะขินจ้ะ
มะขินเหรอ
มะขินเหรอ
มะขินชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ
เอาไอ้ควาย เขาก็บอกมึงแล้วมึงเนี่ยมาใหม่ตลอดนะ
มันเป็นสไตล์ไง
อ่ะ
มะขินชื่ออะไรอ่ะ
มะขินชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อชื่อมะขินจ้ะ
ก็ถามเล่น
ก็ถามเล่นๆน่ะ
ไปกินข้าวกันปะ
ไปกินข้าวกันปะ
โอ้ดีเลยจ้ะ
ไปกับผมไม่ต้องกลัวอด
ไปกับผมไม่ต้องกลัวอด
เช้าฟาดผักฟักกินฟาดฟักผัด เช้าฟาดผักฟักกินฟาดฟักผัด
เช้าเช้าฟาดผักฟักกินฟาดฟักผัด
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ทานเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้าง
ผมล้างให้
เดี๋ยวผมล้างให้
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ให้เขากินชามซุปเปอร์แวร์ได้ไหม
เอาไหนๆจะเลี้ยงแล้วก็ต้องกินดีๆชามเขียวเขียวคว่ำ <laughs> บอกแล้วอย่าหยุดงานบ่อยอะ
อ่ะ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ทานเสร็จแล้วจะพาไปดูหีบ
อุ้ย
ทานเสร็จแล้วจะพาไปดูหีบ
อุ้ยมีหีบด้วยอ่ะ
มีทั้งหีบใหญ่หีบเล็ก
มีทั้งหีบใหญ่หีบเล็ก
ค่ะ
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหีบ
หีบหนี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย เอา
หีบมากมีหนีหีบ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 
โอ้ยโอ้ย
หนีบ หนีบก่อนเออ
ที่เจอ
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
หีบมากมีหนีหีบหนีบหีบหีบ พอ
พี่ขาเลิกหนีบหีบกันเถอะค่ะ
คุณพอ
โอ้ย
มันไม่ได้
หนีบหนีหายเอาไปท่อนสามเลย
เอาไปท่อนสามเลย
เออมีหนีบหนีบหนีหายเห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
มึงก็จะหมกมุ่นอยู่กับอีหีบหนีบเนี่ย
ไม่เอาอะ
ไม่เอา
มาขินครับ
มากินครับ
ค่ะ
ผมเป็นคนจนคุณรักผมได้ไหม
ผมเป็นคนจนคุณรักผมได้ไหม
โอ้ค่ะ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ เออ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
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 คนจนละมีสิทธิ์ไหมครับคนจนละมีสิทธิ์ไหมครับมีงานให้ทำไหมครับ ปริญญาไม่มีแต่มีดีนะครับมีดีมีดี
ฮะ
มีดีเออ
ในหัวไม่ได้คิดเรื่องนี้
นี่ไงจะเข้าเพลงแล้วจะเข้าเพลงแล้ว
อ้าวมา
เออคนจนละมีสิทธิ์ไหมครับคนจนละมีสิทธิ์ไหมครับมีงานให้ทำไหมครับ ปริญญาไม่มีแต่มีดีนะครับว่าใจก็เลยมามาว่าใจก็เลยมา
มึงนี่นะกู กูขอร้องแล้วขอร้องอีกมึงมาใหม่ๆตลอด
แม่ ก็อยากให้ทำอ่ะ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ น้องชอบน้องชอบ
เอามาอีก
เมื่อกี้อยากดูไหมครับ
คะ
นั่นไงเราอยากดูอี เอาเลยถ้าเต้นถ้าเต้น
ถ้าเต้นไง
คนจนเรามีสิทธิ์ไหมครับคนจนเรามีสิทธิ์ไหมครับมีงานให้ทำไหมครับปริญญาไม่มีแต่ไม่ดีนะครับวัดใจกันเลยมามาวัดใจกันเลยมา เร็วๆเข้ารองเท้าล่วงแล้ว
ยัง
ผายนี่ทรยศต้นตีนตัวเองซะแล้ว
เราต้องทำจริงเลยนะ
อ่ะทำมาเก่งชอบอย่าทำหน้าแหย่ดิ
เองไอ้เอาโอ้ยห่าเอ้ยมันเสียไปหมดกูไม่
ให้เอาเลยลองดู
เต้นไม่ค่อยจะเป็น
นะสู้นะ
ให้ทำอีกรอบนึงเดี๋ยวเพิ่มท่านะ
ไม่เอาทำเอง
เอาข้างล่างเตรียมกล้องไว้ให้ดีเลยนะคะ
เอานะ เอายัง
เอาเอาเลย คนจนเออเดี๋ยว
เอานะ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
ไปไป
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
ไปไป
ป่าลิญญาไม่มี
เออ
แต่มีดีนะครับ
เอา
วัดใจกันเลยไหมฮะวัดใจกันเลยไหม
เอาแม่กลัว กลัวเอ็นะ รุนแรงอ่ะ
เพิ่งหัด
โอ้แม่ว่ากลัว
ไม่ต้องเลย เสื่อมเสียตลอดมึงเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาคุณไปเจอพี่ชาย
ครับผม
จะตามหาให้ทั่วตองอูเลยแต่ถ้าคุณเจอพี่ชายแล้วคุณต้องรับรักผมนะ
ได้เลยค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณวัดใจกับผมเป็นไหม
ไม่เป็นไรค่ะฉันไม่สะดวกเท่าไหร่
อ๋อ
อ่ะเราก็
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมพาไปนะ